ไหม
อ่าเด็กกินเลยค่ะไหนชิมดูซิชิมส้มตำซิ
แยะ
ไม่แวะหรอกกินได้
อืมไหนไหนไหน
นี่แม่จิ้มให้ชิม เป็นไงอร่อยไหมคะ อร่อย
อืม
หัวเราะเลย
แอะ ว้าว Pepper อ่ะ
อืมเด็กอยากกินพริกหวานกิน pepper
เอ๊ะ
ถ้าแอกก็คายใส่นี่ อ่าไม่ต้องเอากินแต่มะละกอลูก อืม
ว้าว
อ่ากิน tomato ก็ได้
ไม่ต้องกิน pepper
อืมกินส้มตำ ใช่ปะ เอ้าทำไมอ่ะส้มตำทำไมกินแต่มะเขือเทศ ส้มตำสูตรไหนวะ
มะกอ มันปลา
มันไม่มีปลาร้า
กินไหม
กินเลย
กินไหม
แม่กินอันเผ็ด